สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาดูว่าพี่เดียจะทำอะไร ก็อยากจะกินหมูกรอบหรือหมูอบในสไตล์แบบ pork crackling อ่ะ จะให้แบบกรอบนอกนุ่มใน แต่เราจะไม่ทอดเป็นชิ้นเล็กๆ อันนี้ก็ล้างละ แล้วก็ต้มสักประมาณ 5-10 นาที ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็พอต้มได้ที่แล้ว เราก็เอาน้ำมัน olive oil สักหน่อยนึง extra vinegar มาทาให้ทั่วเพื่อว่าที่อบแล้วจะได้ไม่แห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าตู้อบกัน นี่ค่ะสำหรับเตาอบแล้วก็จะตอนเรา warm เครื่องไว้แล้วนะคะ เราก็จะปรับมาที่เป็น fan grill แล้วก็อยู่ที่ 200 หรือ 180 ก็ได้ อบช้าๆนะคะ ช้าๆ แล้วก็เอาใส่เข้าไปในเตาอบ ก็เราจะไม่กำหนดเวลาค่ะว่าเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะเช็คดูของเราเรื่อยๆนะคะ